คือบ่คำเป็นโทษพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ย หวัดดีแล้วก็สบายดี ยามเช้าๆ พี่น้องมาทุกคนเลยเด้อ หรือว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งลาว พี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามและรับชมแม่ตาน้อยอยู่ตอนนี้ แม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะ มื้อนี้แม่ตาน้อยสิพาพี่น้องลงหนองคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่ตาน้อยสิไปช้อนปลาพี่น้องเอ้ย ช้อนปลา ช้อนเนว ช้อนจุง เห็นเพิ่นก็เอาหมดนะ มื้อนี้แม่ตาน้อยก็บ่ได้ไปผู้เดียวเด้อพี่น้องเอ้ย มากับแม่น้องแตน แล้วก็อีกหลายๆ คนพี่น้องเอ้ย ทีมงานของแม่ตาน้อยน่ะหลายมื้อนี้นะ ส่วนแม่น้องกิฟน่ะบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย แม่น้องกิฟไปหาของเพิ่น ก่อนแม่ตาน้อยสิไปหาช้อนปูช้อนปลา แม่ตาน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องฝั่งไทย ขอบใจพี่น้องฝั่งลาวเนาะ มาเด้อ ถ้าผู้ใดว่างๆ เด้อ มาอันช้อนปลาอันนำแม่ตาน้อยเด้อ หน้าแม่ตาน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย หนองคำลาน ถ้าบ่เยอะช้อนก็มาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อย แม่ตาน้อยก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนแม่ตาน้อยสิไปหาช้อนปลา แม่ตาน้อยก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะ ถ้าผู้ใดมาทีหลังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตาน้อยนำ เพื่อเป็นกำลังใจการเฮ็ดคลิปต่อไป ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้ย่างไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไปลุ้นนำกันนะพี่น้องเนาะ ช้อนปูช้อนปลามื้อนี้มันสิหมานหรือบ่นะ ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่อนช้อนปลานะ แต่ยังบ่ทันฮอดอันหน้าก็ได้พี่น้องเอ้ย อันเพราะว่าแวะอยู่ทางนี้ ช้อนทางนี้เราเบิ่งก่อนว่ามันสิมีหรือบ่นะ บ่าวค่ำกับอันสาวบิวเพิ่นก็ได้ลุยได้บุกก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย หน้าตาน้อยก็มานำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ เพราะว่ามันไม่มีผู้เอานะ ผู้เฒ่าเพิ่นลงโลมอยู่แต่วัดพี่น้องเอ้ย ได้บ่บิว ปลา ปลาเข่งทั้งหมดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้สาวบิวเพิ่นก็ช้อนแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิมีหรือบ่ เฮ้ย สาวบิวเพิ่นลงก่อน แม่ตาน้อยลงนำหลัง มีเบ้า บ่ไปช้อนเนี่ยนะ ฮะ บ่าวคำเพิ่นแกงขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ตาน้อยกีบ เบิ่งอันนั้นได้ละเด้อ มันปักมือเด้อ เจอกระยังพุ่นนะ เอ้า หมอนี่ เอ้า เอ้า เจอกระยังพุ่นเด้อลูกเด้อ สาวบิวเพิ่นก็ได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้บ่าวคำเพิ่นต่อ บ่ลงไปเลย บักลามันขี้ตม น้องเอ้ย บ่าวคำเพิ่นบางนะ ถือจะได้พี่น้องเอ้ย แต่บ่หลาย นี่ นิวก็มี จุ้งปลาน้อย
อย่าสูลง ว่าอย่าลงให้เด็กน้อยก็มี น้องน้อยก็มีอยู่
เพิ่นงมปลา บ่าวคำแล้วก็ตาน้อย สาวบิวเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่ชอบเบิ่งเพิ่นสิมานะ อ่ะ สาวบิวเพิ่นมาอันพอละ ฮะ สาวบิวก็พอ บ่าวคำก็พอ บัดสุดท้ายมีพอได้จักโตพี่น้องเอ้ย สาวบิวได้แล้ว สาวีขึ้นได้ปะขอน้อย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
สาวีเป็นพลอยแล้วพี่น้องเอ้ย บ้าวตาน้อยในประเทศไปช่างได้ตลอดน้ำพี่น้องนะกับแดดฮ้อนๆนั่นเอ้า
แรก ครูเพิ่น
แล้วบัด
ไปหมดแล้ว
<laughs> ปลาคอน้อยชัดชนะตาน้อยพี่น้องเอ้ยอะเป็นงมแล้ววันนี้ฮะอะ พอมาละ พอมาปลานั่น มีได้ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้ย่าแล้วพี่น้องเอ้ยอันงมปลาอยู่หั่นนะวันนี้แม่ตาน้อยก็ที่ได้ย่างไปหน้าแม่ตาน้อยไปน้องคำล้านวันนี้นะพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้พี่น้องเอ้ยตาน้อยนะ ตัวถ้าไรเชยชิย่าถ้าละหอนน้องคำล้านจะมองก่อนละ <laughs> แต่พี่น้องเอ้ยมึงดูผู้ผานะ น้อยๆนี่เราขึ้นชูงก็ได้ น่ะครูเป็นกะ มาเอาโต๊ดชูครูเป็นกะอยู่แต่ดอนตั้มพี่ผู้ผาขึ้นชูงเลยนะกะแม่ตาน้อยก็ได้หอดแล้วพี่น้องเอ้ยน้องคำล้านนะน้องที่จะเยอะชอนนะ
อยู่แล้วเหรอ มันแห้ง
น่ะแม่น้องแตนเป็นลุยก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยบุกก่อนละวันนี้แม่ตาน้อยกะจะได้ลงบุกก่อนพี่น้องเอ้ย
เปิดละ เปิดมันเยอะ
ป่าน้อยพี่น้องเอ้ย จริงยังโชนคุณเอ พี่น้องเอ้ยป่าน้อยเลย น้ำมันแห้งแล้วนะจุงนอนใหญ่ยังมีแล้วนะจุงก็มีอยู่แต่เวลาจำปนอนปนอนนั่นหลายเนาะ โอ้ ดอกไปชี้เลยห้าวกระยังนี่เป็นแนวเลย
ปลาปลาปลาห้าสิบ
ถือแต่ปลาน้อยพี่น้องเอ้ย
เอากูกินน้ำ จับปลา แป๊บนึงแป๊บนึง
เหนียวแล้วก็ปลาแล้วก็จุงพี่น้องเอ้ยเหนียวน้อยๆนั่นหลายอีหลีนะ พี่น้องเอ้ยรอบนี้กระทือพี่น้องเอ้ยจุงแล้วก็เหนียวไป ปลาน้อยพี่น้องเอ้ย จุงพี่น้องเอ้ย จุงกันนี่
เจอแล้วตัวน้อยนะ
โอ้โหนี่ เอารอบนี้ปลาน้อยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยรอบนี้นะจุงแล้วก็เนวพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เนวน้อยๆน่ะหลายอันนี้นะ ถืออยู่บ่หลายพี่น้องรอบนี้ นะพี่น้องเอ้ย รอบนี้นะ แนวจุงก็มีพี่น้องเอ้ย แนวใหญ่ก็มี มีอยู่บ่ ว้าย มีแต่แนวน้อย แนวน้อยก็เอาพี่น้องเอ้ย ว้าย แม่ตาน้อยได้ปลาเข็งนะพี่น้องเอ้ย นี่ ปลาเข็ง
เริ่มเขาใหญ่นะ
มาพี่น้องเอ้ย รอบนี้กระถืกอยู่ใด ว่ามันสิบ่ถืก เป็นเฮ้ย ว่าคำเป็นช้อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่ตาน้อยน่ะเมยละ ตาน้อยกะ โอ้ย กับแดดฮ้อนอันนี้ เพื่อขึ้นกับบีขึ้น เอ็ดเฮ้อ หุยหุยหุยอยู่ บ่าวคำเป็นช้อนกับมานไม่ได้พี่น้อง แนวก็เยอะๆ เห็นดอกน้อย เสียง แม่น้องแตนมานอยู่บ่ แม่น้องแตนประมาณนี่พี่น้องเอ้ยนี่รอบปลาน้อยพี่น้องเอ้ยปลาน้อยทางเนวทางจุง นี่กาน้องมันมีอย่าง นี่น้อย อ้าว หมอน่ะก็ไล่ปลาละ หมอน้อยนะกัน เอ็ดเพลอนั่นน่ะ ฮะ เอ็ดเพลอนั่นน่ะ อยู่ได้พี่น้องเอ้ยนะ อยู่บ่คำเป็นเก็บ ขึ้นแม่หน่อยปีจับนาง มาบอกคำเป็นกระบุน้ำบุฉลามไปแล้วพี่น้องเอ้ย โท่งก็ได้พี่น้องเอ้ย ปลาที่โท่ง ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยตาอันช้อนปลานะ ขึ้นตะนองช้อนปลานะ แต่แม่ตาน้อยก็ยังไม่ได้ยาช้อนนะพี่น้องเอ้ย แม่ตาน้อยก็สิได้อัน เมื่อช้อนทางมือผู้พี่น้องเอ้ย ช้อนลงมือมันสิมีหรือบ่ทางมือนะ พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ฮอดละนองที่อันแม่ตาน้อยจะมาช้อนนะจากสิมีหรือบ่แม่ตาน้อยก็ได้ลงช้อนมึงก็ มีเด้อพี่น้องเอ้ย แก่แล้วมึงก็พี่น้องเอ้ยมันสิถึกอยู่ ไอ้หุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยตาอันน้องช้อนปลานะวันนี้แม่ตาน้อยก็จะได้ล้างปลาก่อน อ้อ ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้ล้างปลาก่อนพี่น้องเอ้ยโพดก็ไม่ได้เอาได้นะปลาคอดอกให้แช่อยู่ยังมันตกลงหนองน้ำคือเก่า ไว้เบิ่งบาดหึ่นพอละพี่น้องเอ้ย น้อยกะได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ยช้อนปลานะแม่ตาน้อยกับน้องแม่น้องแตนกะได้พาเดี๋ยวยาแล้วบัดนี้แม่ตาน้อยก็จะได้มือก่อนก่อนที่มือก็เยี่ยมมือก็ยังก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะมันจะได้หลายซำเลยนะมันก็ยังแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ย นะก็ยังแม่ตาน้อยกะได้หลายแต่ละพี่น้องเอ้ยปลาเค็งกับอันปลาคอนะเป็น ห้องเจ้าบิวกับปลาคำพินงมพี่น้องเอ้ยนะจุงก็ตัวงามๆทั้งหมด วันนี้ก็จะได้ไปเยี่ยมเบิ่งก็ยังแม่น้องแตนครับพี่น้องเอ้ย
ยังไม่ต้องแต่งจ้ะ
แม่น้องแตนก็ได้หลายพี่น้องเอ้ยถึงก็ยังพวก
ป้าก็คือก็ยังเลย
จากที่เยี่ยมก็ยังแล้วแม่ตาน้อยกะได้ย้างมันก็ได้ย้างมันก็พี่น้องเอ้ย แม่ตาน้อยก็ผิดพลาดพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันจะกินข้าวแห้งแล้วเดี๋ยวนี้นะมือก็ต้องได้ย้างมาอีกโลดกับพออันตาน้อยเอามือก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเด็กน้อยนะมันจะกินน้ำมานะเขาก็เลยมือก่อน แม่ตาน้อยกับแม่น้องแตนก็ได้ย้างมือแล้วบัดนี้นะนี่แม่ตาน้อยกับแม่น้องแตนก็กำลังพาเดี๋ยวย้างมือพี่น้องเอ้ย ใครแดดแต่มันมีลมเนี่ยจังน้อยคันทำบ่มีลมเนี่ยจังเอ็ดเลยอยู่แดดฮ้อนนะ ย้างมือก็บ่ได้เคยพี่น้องเอ้ยผู้บักไก่นึงบ้านอยู่กับพูนละ แม่ตาน้อยก็ได้มาเทินแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยเมยนี่พอจะมาเทินนะเออไหลชดชด วันนี้แม่ตาน้อยก็ที่ได้ไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ปลาเนาะปลาของแม่ตาน้อยปลากับจุงก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้กับแม่ตาน้อยก็ที่ได้เลิกอันล้างหาไอ้กินกันพี่น้องเอ้ย น่าพี่น้องเอ้ยปลาคอปลาเข่งกะเขาเลิกออนแล้วก็ได้หลายโตเติบพี่น้องเอ้ย
ใช่แต่มันกว้างนี่ จับมือเมืองเนี่ย
รอบ ลอยเท่าไหร่
ลูกกระโปก
ถ้าเชื่อเม็ดแล้วสิ ผมตัวเม็ดละ
เยอะดูการมือเมืองนึง ดูห้าไปการ
เอาวันนั้นมาเลอะจุงนี่ค่ะ
อัน ตัวโป๊กก็ออมในเงินท่านมีแต่ตัวนี้
เอา
โอ้ยอนท่านได้มาจากนี้บ่
เนี่ย
มันโหตีแล้ว
เออตีในหุด
อืม
เดี๋ยวมันไป ตัดไม้ผู้ตัดพิเศษผู้
จักแล้วก็เอา
นะ มันเอาไปทางป้านี่
มึงตัดพิเศษผู้
น้อยกินเพลอน่ะ
เลยทุกคนกันเลย
เออกินเพลอ อ้าวปะกับบีวางบัดนี้มันเรียกว่ากินน้ำก้อนฮุบเฮาฮุบเฮา
กินเพอ กินเพอ
หายมานี่
กินน้ำแข็งใส
จุงคอยการเลอะแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้ล้างก็ได้หลายเติบได้ เนี่ยปลาน้อยก็ใช้แล้วล่ะก็ได้หลายเติบเอ็ดกอยเชียเดียวนี่พี่น้องเอ้ยที่ได้ล้างปลาน้อยที่ เยอะเอ็ดเมงนะพี่น้องเอ้ยนี่อีกก้อยนะล้างน้ำก็ ตอนนี้ปลาแม่ตาน้อยก็ล้างแล้วนะพี่น้องเอ้ยวันนี้แม่ตาน้อยก็ที่ได้คันมะกอกก่อนพี่น้องเอ้ย
อีเอาไปทิ่มเถอะ มันปั้นเหิน
เอาโบก็ ยังอยู่ โดนที่บรานทุกอย่าง
ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่ตาน้อยยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะมีแต่พอเฮ็ดชูกินเพราะมันสิแซ่บหรือบ่มื้อนี้ ยานแต่มันบ่แซ่บหั้นแหละเอ้ยน้ำกะทิที่อันแม่ตาน้อยปั้นเอาเมื่อกี้นี่นะวันนี้แม่ตาน้อยก็สิได้ต้มก่อน
ไปเจอระบิว เอาได้คำห่อระบิว
แล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ค่อยก็สิได้ปรุงก่อน บัดนี้ค่อยก็สิได้เอาปลาน้อยที่ค่อยคั้นนั่นนะมา เอ็ดเชอเดียวนี่พี่น้องเอ้ยก้อยเชอเดียวนี่ หอยมาคิดจี้ก็พี่น้องเอ้ย มาคิดดิบมันจึงแซ่บ จี้มาคิดก็พี่น้องเอ้ย
โถูบอกพี่ลุงบอกไปลอยนะ ลูกที่ถูกไม่ทัน ใช่ หมอหวานนี่ เรียกเรื่องกับเฮามาคืนนี้ แต่ว่าอันนี้เราไปถึงเขา ลูกก็เฮามาคืน
แจ่วค่อยก็ตำแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้มีสีพา
นะนี่ นี่ค่อยก็สิได้ซื้ออัน
สีกับสีทอตอมนี่นะ
น้ำกะทิ
ก็พุ่นอันเลิกก้อยแล้วก็ ไก่ในชาแล้วก็โหครูโครอยู่
เงินช่อยพี่น้องเอ้ยเพื่อพักกะเอ็ดช่อยเดียวหลายคนเพราะว่าจะกินข้าวแล้วตอนนี้มันก็ค่ำแล้วเนาะ ในเงินเป็นมากินข้าวนำมื้อเนี่ยพี่น้องเอ้ย
โอ้
จุ่มไม่ได้กินข้าวเฮ้ย มันจะเอาเงินข้าวเราบูปลา บัวกินอย่างนี้ มันคือร้านนั่น
คุยได้มาเอาเจีย
นะจัน
มีกินมาสีหนูนะ
นะหาแจ่วค่อยกะแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้กะที่ได้ตัก
เลย
ก้อยหากินข้าวกันพี่น้องเอ้ยหนูกินกะก้อยจุ้งฉบาน้อย
หนู
เป็นแต่แซ่บแท้พี่น้องเอ้ยมามาเนี่ยพี่น้องมากินข้าวแม่ตาน้อยมามื้อนี้แม่ตาน้อยมาได้ตักแกงแล้วพี่น้องเอ้ย จมผ้าข้าวแม่ตาน้อยก็ไม่ได้จมได้เงินเป็นจมมาแล้วพี่น้องเอ้ยไป
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำเดียว
มาไหนมา
มาดูตาน้อยที่เหลือโพนะเออหลัวโพนะ
มาค่ะ
เออหลัวโพนะ
โอเลยเบอร์เยอะนี่เนาะพ่อโหยอนนี่กัน
มองมาคามเพื่อน่ะใส่ที่เขานี่
ที่เราอยู่เรานะคือเห็นย้างงอมไปงอมมา
ชุดแต่ยานะ
เด้อเด้อ ใจจาม
ใส่ที่เขา
อือล่ออยู่นั่นเชียว
มันโต
น้อยกินน้ำ เยอะจินจะจินตุจ้ะ
ปากลานะนี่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 ปากลานี่
หมูพักก็คือโอ้โหหมู
แค่ละบ้าพี่นั่น
แอบมาเลย เก่งตับพี่น้องเอ้ยเพื่อกระย่ามาเลยเลยตะคอยผู้เดียว เสียบขนาด
มันแซ่บพี่น้องเอ้ยก็เลยหมด
มามาพี่น้องมากินข้าวแม่ตาน้อยมาแซ่บจะได้หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วกะแม่ตาน้อยก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะ สำหรับผู้เลยที่เข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตาน้อยนำเพื่อเป็นกำลังใจกันที่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้คลิปหน้าเรากวาดหน้าก็พบกันใหม่